สวัสดีทุกคนวันนี้มาเล่นอีเวนต์คริสต์มาส สองพันยี่สิบห้า อีเวนต์เข้าเมื่อวาน เดี๋ยวกูทำให้ดู กูได้ไอแอคมาก็เมื่อเช้าเนี่ย เล่นเมื่อวานได้เมื่อเช้า โคตรดี ไปดูกันเลย มา เออเฮียกูลืมบอกไป เซิร์ฟนี้ไม่มีโปร เดี๋ยวกูให้ดู แป๊บกูขอคาก่อนฟันมีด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 เรียบร้อยได้คิว เอาละ เอ้ย airdrop มา airdrop airdrop ช่างแม่งกูไม่เอา หายากชิบหาย ไอ้เหี้ยมึงดู โอ้มันดิ น่าอะไรน่ะ เนี่ยมึงดูมันดิดูก็รู้ไอ้เหี้ยใช้โปร เนี่ย แล้ว มึงดูมันดิเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็ดักทาง ไอ้เหี้ยนั่นก็ใช้โปรแล้วนี่กูจะชนะไหมไอ้เวร เอ ไอ Roblox โง่ชิบหายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเซิร์ฟนี้ใช้โปร แล้วกูจะชนะไหมเนี่ยมึงดูมันดิมึงดูมันดิเนี่ย มึงดูดิพ่อมึงตายขนาดคนอื่นยังรู้เลยว่าใช้โปร เอ ไอ Roblox อย่างโง่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่ง report ไปแม่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนี่ยขนาดไอ เอฟเฟกต์มันยังรู้เลยว่า อีเวฟมันใช้โปร เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้นี่โปรบอกว่าวิ่งเร็วหาย เดี๋ยวเฟรม ฟัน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  ฟัน ฟัน น่ะไอ้เหี้ย เนี่ย มึงดูมัน เนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้นี่มันก็โปรวิ่งเร็วไอ้เหี้ยนั่นแม่งก็โปรบินไอ้สัตว์พ่อมึงตาย ตรงนี้กูจะเล่นยังไงวะไอ้เหี้ย เนี่ยเอาอีกแล้วเดี๋ยวก็ดักทาง เนี่ย เนี่ย ทีมกูไม่ได้กากนะไอ้เหี้ยคนเล่นเก่งก็เยอะอยู่ แต่มึงดูดิไอ้เหี้ยมันเล่นโปรอ่ะ เนี่ยมึงดูดิไอ้เหี้ยมัน มึงดูดิมันบินได้แล้วกูจะเล่นยังไงไอ้ควาย ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย ไอ้สัตว์กูวิ่งไปมันก็บินหนีกูวิ่งไปมันก็บินหนีแล้วกูจะสู้มันยังไงวะไอ้เวรไอ้ส้นตีน เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งก็บินเดี๋ยวแม่งก็บิน มึงใช้โปรบินน่ะแล้วกูจะชนะยังไง ไอ้สัตว์แม่ง พ่อมึงตายไอ้นี่ก็ดักทางอีกละ ควย ไอ้เหี้ย แม่งสัตว์กู report แม่งเลย มึงขว้างไม่โดนขว้างไม่โดนกูฟัน แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันโดนอะไรอ่ะมันโดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะไอ้เหี้ย อันนี้กูหัวร้อนโคตรเลยสัตว์ ตอนกูอัดคลิปไม่โคตรหัวร้อน แล้วกูจะสู้ยังไง ไอ้เหี้ยพูดมาเดี๋ยวก็โป ไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วไม่เสือกเป็นที่หนึ่งเพราะอะไรเพราะมึงเล่นโปอ่ะ ไอ้สัตว์ เหี้ยแม่งเล่นโปแล้วได้ที่หนึ่ง พ่อมึงตาย ส้นตีน ไอ้เหี้ย เอ ไอ แม่งก็โง่ ไอ้สัตว์เซิร์ฟนี้ไม่มีระเบิดไม่มี อี airdrop เซิร์ฟนี้แม่งมี airdrop ปืนแต่ไม่มีแต่ไม่มีขึ้นใน map นี่ โอ้ยสัตว์ระเบิดก็ใช้ไม่ได้ ระเบิดก็ไม่มีมีแต่ snowball โง่ๆเนี่ย แล้วกูจะใช้ยังไง แล้วกูจะเล่นยังไงไอ้เหี้ยระเบิดก็ไม่มี ใช้แต่ snowball เนี่ยแล้วมึงดูมึงดู พอเข้าหลังคนหนึ่งก็ต้องยกแก๊งไปตี เนี่ยเสียเวลาชิบหาย ไอ้เหี้ยนั่นก็โปรนี่ก็โปร โปรทั้งเซิร์ฟเลยมั้งไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะขนาดนี้มึงเล่นโปรทั้งเซิร์ฟเลยไอ้เวร ไอ้เหี้ยถ้ากูใช้โปรได้นะกูใช้ไปนานแล้วไอ้สัตว์แต่กูใช้ไม่เป็นเฉยๆ ไอ้เหี้ยมึงดูมันบินได้อะแล้วกูจะสู้มันยังไงอะ ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เท่เหี้ย
ยิงไอ้เหี้ยนี่อีก
มึงเฟี้ยวไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เท่เหี้ยเลย
ไอ้สัตว์ พ่อตาย
มึงเฟี้ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เล่นโปรแถมแต่งตัวปลอมเป็นปัญญาอ่อน เหี้ยมากเลย เอออย่างน้อยก็ดีกูได้คิวนี่ พ่อง เหี้ย แม่งเล่นโปรแล้วเสือกได้ที่หนึ่ง ไม่ยุติธรรมว่ะเหี้ยไม่ ไอสัตว์ อะไรมึงอะไรสโนบนฟ้ามึงจะปาเล่นทำไม เออปันลูกใหญ่ๆปันลูกใหญ่ๆ ปันลูกใหญ่ๆเตรียมขว้างหัวมันเพื่อนเตรียมขว้างหัวมันใครเข้ามาขว้างแม่งเลย อะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ อ๋อกูเห็นแล้ว ฟันแม่งเลยฟันแม่งเลยเพื่อนมึงมาช่วยกูสู้หน่อยดิ โอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ช่วยหาอะไรไม่พอไม่ทำอะไร มึงช่วยกูหน่อยดิ ไอ้เหี้ย เออก็จะมีประโยชน์ ไอ้สัตว์ ปั้นลูกหิมะตั้งนานไม่ขว้างกับมันปะเนี่ยเนี่ย แม่งบินมาเล่นโปเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวแม่งก็บินไปเอาธงอีกละ นั่นไงพูดกำลังขาดคำ พ่อมึงมึงบินได้อะไอ้สัตว์แม่ง ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย ไอ้สัตว์ ฟัน ฟันฟันฟัน โอ้ ไอ้ห่าวอก มันตายแม่ง โกโจจือเดียว มันฟันโดนได้ไงวะ มันตายโอ้ อีนี่ก็โป้เนาะ ฮ่า มานี่ลูกมานี่ลูก โอ้ไอ้มันตายแม่ง ฟัน ฟันฟันโอ้บอลตาย ไอ้เหี้ย แล้วกูจะชนะยังไง ไอ้เหี้ยกู report แม่งไอ้สัตว์อยู่ไหน อยู่ไหน เนี่ย ไอ้มานิส ไอ้แม่งเหี้ยแม่ง report แม่งไอ้ไอ้ Roblox นี่ก็ง่าว แม่งไอ้ไอ้ Roblox โคตรง่าวแล้ว ไอ้วอก มันเป็นผีบ้าแต่ไอ้มันตาย เหี้ยแม่ง แล้วกูจะชนะยังไง มึงเล่นโปรแล้วกูจะชนะยังไง ไอ้สัตว์ แม่ง ส้นตีน ตาย เมื่อยังเมื่อยัง เมื่อยังเมื่อยังเออตาย มาไอ้เหี้ยมึงมาต่อมึงต่อมึงต่อตาย
เหมือนมึงเฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เท่เหี้ยเลยอ่ะไอ้ปัญญาอ่อนเหมือนมึงเฟี้ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึง
โอ้โปรอีกแล้วไอ้เหี้ย แล้วกูจะเล่นยังไง โอ้เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเออไอ้เหี้ยเนี่ยที่มันไอ้เหี้ยเนี่ยที่เป็นคนรู้โปรเดียวมันเล่นโปร ฟันมึงจะเอาไปให้มันทำไม ไอ้ควาย แล้วมึงเอาคืนยังไงน่ะเออกูได้คิวมึงเอาธงไปด้วย มึงเอาธงไปด้วยเร็วๆ ฟัน มา มาเออได้คิวได้คิวได้แต้มมาไอ้สัตว์
เหมือนมึงเฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เท่เหี้ยเลยอ่ะ
มา มึงเข้ามาเลยมึงตัวเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเหี้ยอะไรวะ
มามึงรีบไปรีบไป มึงจะอ้อมทำไม โอ้ยนี่เล่นเหงาปะ เออกว่าจะได้เหี้ย อู้กำเมียงกำกำพูดไทย อู้กำเมียง ไอ้ ยังมึงเก่งอ่ะยังมึงเก่งอ่ะ เออเออเก่งมากเออรอไว้รอไว้เดี๋ยวกูตีหลังเออเออ เก่งมากสหาย เดี๋ยวก็อู้ไทยกำเดี๋ยวกูก็อู้เมียงกำเนี่ยมันโปอ่ะ เนี่ยมันบินขึ้นไปเลยไอ้เหี้ย แล้วกูจะสู้มันยังไงอ่ะ เล่นโปไอ้สัส วอก โอ้
เนี่ยมึงเฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เท่เหี้ยเลยอ่ะไอ้ปัญญาอ่อน
ไอ้หมาเว้ย เพื่อน เพื่อน โอ
มึงเฟี้ยว้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงมึงแม่งปัญญาอ่อนแล้ววะ
มามันตายมึงมาจ้า เนี่ยมันโปอ่ะ แล้วกูจะสู้ยังไงเหี้ยมันโปอ่ะ ไม่เล่นโปไอ้เหี้ย อันนี้กูเอามาแฉนะไอ้สัตว์ ถ้ากูไม่เจอกูไม่แฉหรอกไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงเฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เท่เหี้ยเลยอ่ะ
แม่งพ่องตายได้ที่หนึ่งอีก